อีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่อุ้มอยากจะป้ายยาทุกคนในวันนี้ เป็นร้านที่ราคาดี ซีฟู้ดสดมากๆ ไม่เชื่อมาดูนี่ น้องเขายังเป็นๆอยู่เลย เพราะว่าร้านเขาว่ามีเรือประมงเป็นของตัวเอง จะกุ้งหอยปูปลาก็มาหมด สดๆ เป็นๆทุกตัว บุฟเฟ่ของเขาจะเริ่มต้นที่ 499 แต่ไหนๆก็มาแล้วขอจัดตัวท็อป 1499 ไปเลยละกัน อาหารของเขาคือมีเยอะมาก สดแล้วก็อร่อยมากทุกเมนู จะผัดผงกะหรี่ยำปูม้าปลากระพงทอดทั้งตัวก็มีอยู่ในบุฟเฟ่ต์สดและอร่อยมากทุกเมนู แล้วใน 1499 เนี่ยได้กุ้งมังกรคนละ1ตัวด้วยนะ อันเนี้ยเลือกให้เขาทำเป็นซาชิมิกุ้งมังกร เขาก็จะทำให้ดูสดๆที่ข้างโต๊ะแบบนี้เลย คงไม่ต้องพูดเนาะว่ามันจะหวานเจี๊ยบขนาดไหน แล้วเนี่ยคือตะลึงมากอุ้มไม่เคยเห็นเลย เป็นเมนูเลือดกุ้งมังกร คือมันดีกว่าที่คิดมาก จะมีความเค็มๆหวานๆ แล้วยังมีซาชิมิปลาไทย โอ้ my god นี่เป็นครั้งแรกที่อุ้มได้กินซาชิมิปลาไทย คือเซอร์ไพรส์สุดๆ คือสด คือหวาน คือทำถึง คือทำห้อง มาทานกันได้เลยนะที่ร้านเป็นเป็นซีฟู้ด ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อุ้มทิ้งให้ในแคปชั่นนะ มาเหอะสดจริงอยากให้ลอง